สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมจิตอภัย มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเก็ต วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ แอล ที ในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองสาขาวิชาการบัญชีวิทยาลัยเทคโนโลยีภูเก็ต วัตถุประสงค์ของการวิจัยเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ รายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองเรื่องการแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองสาขาวิชาการบัญชีโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ แอล ที ก่อนเรียนและหลังเรียน สมมติฐานของการวิจัย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองเรื่องการแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองสาขาการบัญชีโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ แอล ที หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบ แอล ที สอง ขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนแบบ แอล ที สาม งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นนะคะก็คือเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ แอล ที ตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ผู้วิจัยใช้ประชากรและกลุ่มตัวอย่างในการศึกษาครั้งนี้เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่หนึ่งสาขาวิชาการบัญชีที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จำนวนหนึ่งห้องเรียนจำนวนสิบเอ็ดคน กลุ่มตัวอย่างเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่หนึ่งสาขาวิชาการบัญชีที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งห้องเรียนนักศึกษาจำนวนสิบเอ็ดคนโดยเลือกแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ หนึ่ง ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือตาม แอล ที จำนวนหนึ่งแผนใช้เวลาในการสอน สิบสอง ชั่วโมงในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสอง สอง คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองเรื่องการแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองของสาขาการบัญชีที่สอนโดยการใช้เทคนิคการสอนแบบร่วมมือ แอล ที วิธีเก็บและรวบรวมข้อมูลนะคะ หนึ่ง ให้นักศึกษาศึกษาจุดประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชา สอง ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียน สาม ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ คนตามที่ครูกำหนด แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มอย่างสร้างสรรค์ สี่ ครูตรวจสอบผลการฝึกปฏิบัติของนักศึกษาอย่างใกล้ชิดและแก้ไขข้อผิดพลาดทันที ห้า ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียน วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ครูตรวจสอบครูตรวจแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ข้อที่ตอบถูกให้หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อที่ตอบผิดให้ศูนย์นะคะ แล้วก็นำคะแนนจากการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลของการวิจัยนะคะ จากตารางที่หนึ่งนะคะ ก็คือผลการเปรียบเทียบของคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงเรื่องการแปลงค่าที่เป็นเงินตราต่างประเทศของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบร่วมมือ แอล ที นะคะ เราก็จะเห็นว่าคะแนน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะส่วนตารางที่สองนะคะ มันจะเป็นตารางค่าเฉลี่ยนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนทดสอบก่อนเรียน แล้วก็คะแนนทดสอบหลังเรียนนะคะ ในรายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองนะคะ เรื่องการแปลงค่าโดยการที่เป็นเงินตราต่างประเทศ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ ที่สอนโดยการใช้เทคนิคการสอนแบบร่วมมือ แอล ที นะคะ สรุปผลการวิจัยนะคะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะคะ เรื่องการแปลงค่ารายการที่เป็นเงินตราต่างประเทศของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองสาขาการบัญชีนะคะ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ แอล ที หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ โดยคะแนนทดสอบก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด นะคะ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดสามห้า นะคะ แล้วก็คะแนนทดสอบหลังเรียนนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง นะคะคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้า ค่ะ อภิปรายผลนะคะ ผลการวิจัยพบว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบ แอล ที ช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาการบัญชีชั้นสูงสองของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ สาขาการบัญชี นักศึกษาได้เรียนรู้ผ่านการทำงานเป็นกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็มีส่วนร่วมในการในกระบวนการเรียนรู้นะคะ ส่งผลให้ความกระตือรือร้นและความรับผิดชอบต่อการเรียนมากขึ้น ข้อเสนอแนะในการวิจัยนะคะ ในการนำรูปแบบการเรียนรู้แบบ แอล ที มาใช้ ครูผู้สอนควรกำหนด หรือว่าควรทำการบ้านเนื้อหาให้นักเรียนก่อนเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะ สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ แอล ที โดยใช้ โดยครูควรให้ความความช่วยเหลือในขณะการจัดกิจกรรมนะคะ ให้ครบทุกๆกลุ่ม เป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะอีกนะคะ ควรมีการศึกษาการเรียนรู้แบบเทคนิค แอล ที โดยนะคะ ศึกษาตัวแปรอื่นๆ เพิ่มเติมเช่นนะคะ ความคงทนในการเรียนนะคะ การคิดแก้ปัญหาเป็นต้นนะคะ เพื่อนำข้อเอ่อมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาการเรียนรู้ต่อไปนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือควรมีการศึกษาเปรียบเทียบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค แอล ที นะคะกับเทคนิคการเรียนรู้แบบอื่นเช่นนะคะ ศึกษาการใช้ชุดกิจกรรมร่วมกับการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค แอล ที ด้วยนะคะ จบการนำเสนอดิฉันขอกราบขอบพระคุณค่ะ